ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ มาขึ้นเสาเอกออฟฟิศใหม่ของบริษัทที่ดินมั่งคั่งกันนะครับผมวันนี้วันที่ 21 เดือน 11 ปีพ.ศ. 2566 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้หลวงพ่อเจิมอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกับพี่หน่องกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่หน่องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเจมส์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทที่ดินมั่งคั่งนะครับ ได้ทำการมาขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับที่ทำการบริษัทแห่งใหม่นะครับบริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัด ซึ่ง ทำการก่อสร้างบริเวณก่อนถึงโรงพยาบาลหนองยะไซนะครับประมาณ300 เมตรแล้วก็ใกล้ตลาดหนองยะไซในประมาณ100 เมตรนะครับ
อืมครับพี่
ก็ทำเลดีมากนะครับทางทีมงานแล้วก็ทาง กรรมการผู้จัดการทาง ผู้จัดการในบริษัทเนี่ยได้ประชุมกันนะครับแล้วก็ เลือกสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่ตั้งบริษัทแห่งใหม่เดี๋ยวเราไปชมสถานที่ว่าเราได้ทำการสร้างบริเวณจุดไหนนะครับ
ได้พี่
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ จะมีอาคารอยู่ทั้งหมด6คูหานะครับอาคาร คูหาละ2ชั้นนะครับวันนี้ได้ทางบริษัทที่ทำการก่อสร้างนะครับได้นิมนต์หลวงพ่อสมบุญวัดลำพันบองนะครับมาทำการเจิม เสาเอกเสาโทเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับมาทำพิธีในวันนี้ด้วยนะครับบริเวณที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ
อ๋อที่เขา
ก็จะมีกำลังทำการเจิมเสาครับเจิมเสาเอกเสาโทนะครับโดย
เจิมเสาอยู่ใช่ไหมครับ
หลวงพ่อสมบุญท่านเป็นเกจิอาจารย์ในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ ประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับให้การเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ ในการ ที่เราจะปลูกสร้างเนี่ยเราก็จะมีการขึ้นเสาเอกเสาโทเพื่อเป็นสิริมงคลเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าบริเวณที่เรา ซื้อนะครับคือบริเวณไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมาทางนี้เลยครับ บริเวณที่ทางบริษัทได้เลือกนะครับก็คือบริเวณทางด้านซ้ายมือสุด ถ้าเราหันหน้าจากถนนลาดยางเข้ามานะครับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ นะครับ
อ๋อห้องริมเลยใช่ไหมครับ
ห้องริมเลยครับห้องริมแล้วก็จะมีถนนสาธารณะด้านข้างด้วย4เมตรตรงนี้ครับ
ห้องริม
นะครับถนนสาธารณะก็จะมีความกว้างประมาณ4เมตรเพื่อ ในการวางแผนในการ ย้ายที่ทำการบริษัทมานะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะมีบริเวณที่ จอดรถด้านหลังนะครับเราก็ทำการซื้อห้องหัวมุมเลยนะครับเพื่อจะจอดรถบริเวณด้านหลังของอาคารได้ด้วยนะครับเพราะบริเวณด้านหลังเดี๋ยวเราจะทำเป็นอาคารจอดรถนะครับซึ่งจะมีที่อีกประมาณ1งานกว่าๆด้านหลังตรงนี้
อ๋ออยู่ด้านหลัง
นะครับด้านหน้าเนี่ยทางเจ้าของโครงการนะครับท่านได้เว้นระยะ จากถนนลาดยางมาก็น่าจะประมาณ5เมตรนะครับเพื่อเอาไว้เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ยังมีบริเวณ ขอบเขตทางหลวงอีกนิดหนึ่งนิดหน่อยด้วยนะครับแล้วก็จะมี บริเวณที่จอดรถเนี่ย รวมกันน่าจะประมาณ8เมตรนะครับจนถึงเขตทางหลวงเลยนะครับแล้วก็ ผู้รับเหมานะครับได้ทำการออกแบบนะครับให้ทางบริษัท โดยฟังก์ชันต่างๆที่ใช้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านบนเลยนะครับว่า ตัวอาคารมีลักษณะอย่างไรนะครับ นี่นะครับ
ของเราไปทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
ของเรา2ห้องครับ2ห้องก็คือตัวห้องนี้นะครับที่ผมยืนอยู่แล้วก็
สองห้อง อ๋อห้องนี้
จะเป็นห้องนี้ด้วย
ที่ขึ้นเสาคานแล้วที่ขึ้นคานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นห้องนี้ด้วย
Okay.
นะครับห้องนี้ด้วย
อ๋อโอเคครับสองห้องต่อติดกันเลย
นะครับเป็น2 ห้อง ติดกันเลยครับติดกันเลยแล้วก็เราทำการออกแบบให้ฟังก์ชันการใช้งานในตอนที่เป็นสำนักงานเนี่ยครับ สามารถจะใช้ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นสำนักงานที่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทนั่งทำงานอยู่นะครับแล้วก็บริเวณด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องผู้จัดการนะครับ จะอยู่ด้านหลังนี้ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ นะครับ แล้วก็บริเวณด้านนู้นนะครับด้านนู้นที่ยังไม่ได้ขึ้นเสาน่าจะเป็นบริเวณที่เป็นล็อบบี้ ต้อนรับ ลูกค้านะครับตรงนี้ ส่วน ด้านหลังเลยนะครับด้านหลังด้านท้ายเลยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นห้องอาหารนะครับห้องอาหารแล้วก็ห้องครัวนะครับ คือบริเวณนี้นะครับห้องอาหารและห้องครัว
Okay.
ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นอาคารสำนักงานทั้งหมดเลย
อืมเป็น
ครับ
สำนักงานทั้งหมดเลย
ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านู้นหน้าโครงการนะครับจะเป็นถนน เส้นหลักนะครับจากหนองยะไซไปดอนเจดีย์นะครับก็จะมีการจราจรที่คับคั่งแล้วก็จะมีรถตู้สาย69นะครับวิ่งผ่านตลอดทั้งวันประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมา1คันรถตู้ประจำทางสาย69นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาชมที่ดินนะครับก็สามารถจะแวะ มาทำสัญญามาติดต่อธุระต่างๆที่บริษัทได้เลยนะครับก็ จะสะดวกสบายมากบางท่านไม่มีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้รถสาธารณะในการ ไปมาได้นะครับ ไปกลับได้ นะก็สะดวกมากครับ นี่นะครับ รถค่อนข้างจะ หนาแน่นนะครับบริเวณตรงข้ามเนี่ยจะเป็นโรงเรียนอนุบาลหนองยะไซนะครับ
นี่ครับ
บริเวณแล้วก็สถานีตำรวจ ภูธรนะครับ หนองยะไซด้วย
Okay.
ครับ เห็นไหมครับ มีความ คับคั่งของการจราจร แล้วก็ผู้คน มากมายบริเวณตึกด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ซึ่งเป็นห้างร้านต่างๆนะครับจำนวนมาก เห็นไหมครับ มีร้านค้ามีชุมชนอย่างหนาแน่นบริเวณ ด้านซ้ายครับด้านทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้จะเป็นทางเข้าตลาดหนองยะไซ นะครับ ก็จะห่างเซเว่นเพียงแค่ประมาณ200 เมตรนะครับเซเว่นนะครับธนาคาร แล้วก็ตลาดสด นะครับ ปั๊มปตท.ก็ห่างไปอีกนิดนึงครับอีกประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึงปั๊มปตท.
Okay.
สำหรับท่านใดที่ ต้องการติดต่อหรือว่า เข้ามาทำสัญญานะครับ สามารถที่จะ add ไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 0870557832 นะครับ เพื่อที่จะมาติดต่อเพื่อลูกค้าท่านใดต้องการมาชมที่ดิน หรือว่ามาจองที่ดินเนี่ยก็สามารถที่จะ ทักไลน์มาหาผมก่อนได้นะครับ เพื่อจะสะดวกในการ นัดหมายกันนะครับ แล้วก็เผื่อผมส่งข้อมูลรูปภาพต่างๆ ในเรื่องของที่ดินรูปภาพแปลงต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันด้วย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการขึ้นเสาเอกกันนะครับ เสาเอกเสาโท ทุกหลังเลยนะครับ จะมีทั้งหมด6คูหา แต่บริษัทที่ดินมั่งคั่งเนี่ย ซื้อไว้2คูหานะครับ ก็จะเหลืออีก4คูหา ซึ่งอยู่ด้านข้างของเรานะครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาเป็นเพื่อนบ้านกันอยากจะมาซื้อเพื่อทำการค้าหรือว่าเป็นอาคารสำนักงานเนี่ยก็สามารถจะติดต่อได้ที่กำนันเพชรนะครับกำนันตำบลหนองยะไซนะครับกำนันเพชรเนี่ยท่านก็ใจดีมากนะครับ แล้วก็ดูแล ผู้ซื้อเนี่ยเป็นอย่างดี ทางเราก็รู้สึกยินดีที่ได้มาซื้อ อาคารพาณิชย์กับท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยว
Okay.
มีการขึ้นเสาเอกเสาโทกันพร้อมกันเลยทั้งหมด6คูหานะครับ6คูหาก็จะมีทั้งหมด5เจ้าของนะครับ ทางบริษัทซื้อไว้2ล็อกนะครับ2คูหา
มาแล้ว เตรียมไอ้นี่เลยเตรียมกล้องเลย เอาครับเฮงเฮงรวยรวย
รวยๆประสบความสำเร็จ
ก้าวหน้าเจริญต่อไปเรื่อยๆ
ให้กิจการเจริญรุ่งเรือง การค้าเจริญรุ่งเรืองบริษัทมั่นคง มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรือง
โยนแกะ ให้น้องโยน อันนี้ครับแกะกระดาษออกมา กระดาษ
โยนไปหมดเลยนะ
โยนเลยครับโยนเลย โยนให้ทั่วๆ น้ำมนต์พรมเลย5 วัน
เฮงๆรวยๆรวยๆ
ตอนนี้เข้าถูก
ขอให้ราบรื่นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
เฮงๆรวยๆทั้งคนซื้อคนขาย
สาธุสาธุ อย่างเมื่อกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมได้ทำการนะครับขึ้นเสาเอกนะครับ ยกเสาเอกเสาโทนะครับ ขึ้นลงหลุมนะครับ ก็มีการ โรยไม้มงคลนะครับ แล้วก็มีการโรยข้าวตอกดอกไม้ลงไปนะครับ เพื่อสร้างสิริมงคลให้กับสถานที่และก็อาคารนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่นะครับได้มีโอกาสได้มาขึ้นเสาเอกเสาโทกับ ทางกำนันเพชรนะครับแล้วก็เพื่อสร้างอาคารแห่งนี้ทั้งหมด6คูหานะครับทางบริษัทได้ซื้อไว้2คูหาก็คือบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะตั้งอาคารสำนักงานบริษัทที่ดินมั่งคั่งแห่งใหม่ นะครับ ก็จะได้สะดวกในหลายๆ โอกาสนะครับเช่นสมมติว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่อ นะครับเข้ามาซื้อที่ดินก็สามารถจะหาบริษัทได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ มีการคมนาคมที่สะดวกนะครับมีรถตู้วิ่งผ่านตลอดทั้งวันท่านใดที่ไม่ได้มีรถ ส่วนตัวก็สามารถที่จะใช้รถสาธารณะคือรถตู้สาย69นะครับวิ่งจากสายใต้นะครับจาก เวสเกตนะครับจากบางใหญ่มาถึงตัวอำเภอหนองยะไซได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อรถนะครับก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้คือการขึ้นเสาเอกเสาโท นะครับก็ได้มีการทำพิธีพุทธมนต์แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนที่หลวงพ่อสมบูรณ์ได้ทำการเจิมแล้วก็ ทำพิธีในการ เจิมที่เสาเอกเสาโทนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นทางทีมงานนะครับขึ้นเสาเอกเสาโทโดยกำนันเพชรทำการโรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็มีการค้ำยันเสาเอกเสาโทโดยทีมงานนะครับให้มีความมั่นคงแข็งแรงเดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมตรงนี้นะครับทางช่างก็จะทำการเริ่มเทก้นเสานะครับเทหลุมเสาเพื่อยึด ตัวเสาเอกเสาโทให้มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะครับในการที่เราจะสร้างอาคารบ้านเรือน ทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมีการทำ พิธีพุทธมนต์ เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลต่ออาคารต่อผู้อยู่อาศัยนะครับต่อกิจการต่างๆ นะครับ ความในความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยนะครับก็นะครับสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ที่อยู่อาศัยของเรามีความเป็นสิริมงคลอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขนะครับบางท่าน บางทีไม่เคยเห็นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเราวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนของการทำงานของทีมช่างของทีมผู้รับเหมาว่าในการก่อสร้างอาคารแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกในพิธี มงคลต่างๆเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ ตรงนี้ ครับแล้วก็องค์ประกอบของเสาเอกเสาโทนะครับเราก็ต้องใส่กล้วยนะครับ ใส่อ้อยลงไปนะครับผูกไว้ที่บริเวณเสาเพื่อที่จะให้ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เพิ่มมากขึ้นกล้วยอ้อยเนี่ยเป็นเปรียบเสมือน เป็นพืชที่มีความอุดมสมบูรณ์ มี เปรียบเสมือนการมีกินนะครับ แล้วก็ เป็นพืชที่โตง่ายเติบโตง่ายแข็งแรงนะครับขึ้นด้วยได้ทุกสภาพพื้นที่ก็จะเหมาะในการที่จะเป็นไม้ที่นำมา ประกอบการขึ้นเสาเอกเสาโทด้วย นะครับ คือสำนักงานเดิมของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นสำนักงานที่เหมาะอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อา
บริเวณที่เราตั้งเนี่ยครับบริเวณที่จอดรถเนี่ยของตัวบริษัทเนี่ยไม่มีนะครับแต่บริเวณที่จอดรถของลูกค้าเนี่ยเยอะนะครับจอดได้เป็น
ครับผม
10-20 คันเลยแต่ว่า บริเวณที่เราจะใช้จอดรถในการจอดรถไถรถ6ล้อรถกระบะรถเก๋งของทางพนักงานทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราไม่มีสถานที่จอดเวลากลางคืนนะครับก็จะไม่เหมาะในการที่ว่า สมมติว่าถ้าเราจะ มาจอดทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีความอันตรายนะครับก็จะไม่ค่อยเหมาะนี้เราก็เลยหาสถานที่ใหม่ก็หามาเรื่อยๆหามาประมาณสัก2ปีแล้วนะครับก็
อืม
บางทีก็หาได้จนแบบว่าเกือบจะตกลงแล้วเกือบจะโอเคแล้วแต่ว่า
แต่สุดท้ายก็
ก็ยังไม่โอเคเพราะว่า เนื่องจากว่าที่ล่าสุดเนี่ยก่อนมาถึงแปลงเนี้ยคือ มีขนาดที่เหมาะสมประมาณเกือบ1ไร่
ครับ
นะครับแล้วก็ มีทำเลที่ดีรถตู้วิ่งผ่านเหมือนกันแต่ข้อเสียคือห่างตลาดประมาณ3กิโล
โอ
นะครับ
้
พนักงานก็บอกว่าเอ๊ะพี่หนูจะหาอะไรทานยากไหม
ไกลเลย อ๋อแล้วน่าจะไกลเซเว่นใช่ไหมพี่
<laughs> ก็ ไกลเซเว่นไกลเซเว่นไปนิดหนึ่ง
<chuckles> ครับ
ก็หามาเรื่อยๆแล้วก็จะเจออีกที่หนึ่งก็ ใกล้แต่ที่เล็กไปนะครับที่เล็กไปก็ไม่เหมาะนะครับทีนี้จนมาถึงแปลงนี้พอดีว่าท่านกำนันเพชรเนี่ยท่านได้ซื้อบริเวณตรงนี้ไว้ประมาณ1ไร่ครับแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยคือพื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยก็เห็นโอกาสว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำเลตรงนี้ในการจัดตั้งสำนักงานแห่งใหม่เนี่ยมันก็สามารถจะต่อยอดได้อีกหลายๆหลายๆเรื่องเช่นนะครับเผื่อว่าตรงนี้เราทำเป็นอาคารสำนักงานแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยเรายังสามารถจะต่อยอดไปทำธุรกิจอื่นได้นอกจากที่จอดรถก็จะมีไอเดียอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้
อืม
ขออุบไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
อาโอเค <chuckles>
นะครับแล้วก็
แสดงว่ามีแล้ว
มีแล้วมีในใจแต่ว่า
อาโอเคครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเป็นที่จอดรถไปก่อน
โอเคครับผม
นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นอาคารสำนักงานไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดอันนี้คือใกล้มากๆเลยเดินไปตลาดเนี่ยนิดเดียวแค่ประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้ว นะครับกรกฎาปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายมาสำนักงานแห่งใหม่นี้ทั้งหมดเลย
ก็ไม่ไกลจากที่เดิมเท่าไรนะพี่ขยับมานิดเดียว
ห่างกันประมาณ500 เมตร
โอ้นิดเดียวเองครับผม
500 เมตรแต่ว่าตรงนี้มันจะเหมาะ หลายๆเรื่องนะ
อา
ครับหลายๆเรื่องเหมาะมากกว่านะครับตรงนั้นเรามีแค่1คูหาก็จะมีความคับแคบเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเฉพาะตัวสำนักงานครับเฉพาะเจ้าหน้าที่ในออฟฟิศด้วยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยบางทีมากันหลายๆทีมเนี่ยก็เรียกว่าเต็มออฟฟิศเลย
โอ้โฮแน่นเลย
ไม่มีที่นั่งเลยแน่นเลย
<chuckles> ครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เราทำพื้นที่รองรับลูกค้าไว้เป็นล็อบบี้เนี่ยตรงที่ผมยืนตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นล็อบบี้ของตัวนะรับการรองรับลูกค้าจะมีโซฟา มีที่นั่งรองรับลูกค้าอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีบริเวณที่นั่งเซ็นสัญญาอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่า
อ๋อครับผม
บริเวณตรงนี้นั่งได้เป็น10 ท่านเลยนะครับปีหน้านะครับเราย้ายมาตรงนี้แน่นอน นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับบริษัทที่ดินมั่งคั่งก็ขอยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลข่าวสารก็สามารถโทรมาสอบถามได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะการเยี่ยมชมที่ดินไม่ว่าจะการคุณหน่องย้ายสำนักงานไปตรงไหนอยากจะมาชมสำนักงานคุณหน่องก็มากันตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมพาชม
ยินดีต้อนรับครับ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ